ตัวนี้งานตำหนิครับผมก็คือ แสงไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครจะไปเปลี่ยนโหลดก็ได้อยู่นะ ตัวนี้จะเป็น Epson นะครับผม อี บี หนึ่งเก้าสามห้า ตัวนี้ สี่พันสองร้อย ลูเมนนะครับผมแต่โหลดรู้สึกว่า ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่พอดูได้นี่ครับภาพสด นี่เปิดไฟนะครับ จะมีตำหนินะครับก็คือเนี่ยแถบตรงนี้เห็นไหมมันจะออกแบบ มีนิดหนึ่งนี่นี่จะออกแบบ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมันมองเห็นไหมเนี่ยออกออกแถบด้านข้างนิดเดียวนะครับ แต่ก็กลมกลืนกับภาพอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดคาราโอเกะให้ดู ตัวนี้ขายราคาตำหนิไปนะครับผมก็คือ เนี่ยแสงไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ body นะรู้สึกว่าจะมี มีแตกไหมไหนนะตรงไหนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจะมี body มันมันมีรอยแตกนิดหนึ่งนะตัวนี้ แตกแถวไหนอะแถวนี้แหละ นะครับ นี่นี่นี่มันจะมีรอยแตกตรงนี้นิดหนึ่งนี่ นะครับ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท เผื่อใครจะเอาไปปั้นโตเนี่ยตำหนิตรงเนี้ยมองเกือบไม่รู้เรื่องแล้วเนียนไปเลยนะครับ ถ้าเราไปฉายคาราโอเกะหรือดูหนังจะพอดูได้ไหม นะครับ ปกตินี่ สี่พันสองร้อย ลูเมนเนี่ยขายแพงมากเลยนะ นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ ขายงานตำหนิแล้วกันครับผม สี่ สี่พันสองร้อย ลูเมน ผมขายแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนจะเอาไปปั้นโตกันได้ นี่ นี่คือถ้าว่าฉายคาราโอเกะนะ อันนี้คือฉายคาราโอเกะนะ เนี่ย อันนี้เราเปิดไฟนะ ร้องได้สบายครับ เนี่ยคาราโอเกะนี่คือร้องได้สบายเลย เนี่ยตัวหนังสือชัดเจนเลย แต่ถ้าเราปิดไฟ เดี๋ยวเราผมจะลองปิดไฟให้นะ อันนี้ทดสอบปิดไฟนะครับพี่น้อง มองเห็นสบายเลยนะ เนี่ยครับ นี่นะครับ สี่พันสองร้อย ลูเมน ขาย สองพันห้าร้อย บาท ใครรับสภาพนี้ได้เอาไปเลยครับ เห็นตำหนิไหม เนี่ยเนี่ยจะออกแถบแดงหน่อยๆอ่ะ เนี่ยครับผม เอาไปรับงานพี่น้องนะครับผม นี่ร้องคาราโอเกะโจขนาด สาม เมตรนี่สบายเลย นะครับ ตัวนี้จะมีรีโมทไปให้นะครับ มีรีโมทไปให้นะครับ นี่นะครับ เอางานตำหนิ สองพันห้าร้อย บาท สี่พันสองร้อย ลูเมน ลองไปเปลี่ยนโหลด ลองไป แต่ถ้าไม่ซีเรียสฉายทั้งอย่างนี้ เอาไว้แค่ให้ร้องคาราโอเกะนี่สบายนะ นี่ พอได้ไหม เอางานตำหนิครับพี่น้อง ใครรับได้ก็ ทักเข้ามานะครับ